Hi ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งการเรียนรู้ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของกฎหมายครอบครัว ในหัวข้อเรื่องสินส่วนตัวและสินสมรส หากทุกคนพร้อมกันแล้วก็เชิญไปรับชมและรับฟังกันได้เลย ก่อนอื่นเลยเนี่ย เราจะมาทำความเข้าใจกันก่อนว่าสินส่วนตัวและสินสมรสสามารถเกิดขึ้นมาได้อย่างไร สถานการณ์ที่จะทำให้เกิดการแบ่งแยกสินส่วนตัวและสินสมรสนั้นมีดังนี้ 1เนี่ยทั้งฝ่ายชายและฝ่ายหญิงมีการจดทะเบียนสมรสกันอย่างถูกต้อง ซึ่งจะต้องมีผลตามกฎหมาย แล้วเกิดการสิ้นสุดการสมรสขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการหย่าร้าง การที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเสียชีวิตลง หรือศาลพิพากษาให้เพิกถอนหรือให้หย่า เหตุดังนั้นจึงจะทำให้เกิดการแบ่งทรัพย์สินกันระหว่างทั้งสองฝ่าย ซึ่งก่อนที่จะทำการแบ่ง เราจะต้องพิจารณาว่าทรัพย์สินไหนเป็นสินส่วนตัว ทรัพย์สินไหนเป็นสินสมรส โดยเมื่อเกิดการแบ่งทรัพย์สิน เราจะนำทรัพย์สินที่เป็นสินสมรสมาพิจารณาแต่เพียงเท่านั้น 2. ในกรณีของคู่รักที่ไม่มีการจดทะเบียนสมรสกัน เพียงแค่อยู่กินกันฉันสามีภรรยา หากมีการเลิกราจะไม่สามารถทำการแบ่งสินสมรสกันได้ ต่อมาเราจะเข้าสู่หลักพิจารณาสินส่วนตัวกันเลยนะคะ สินส่วนตัวคืออะไร หนึ่งเลยเนี่ย สินส่วนตัวคือทรัพย์สินที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีอยู่ก่อนสมรส ยกตัวอย่างเช่น ก่อนสมรส นายบีมีบ้านอยู่หลังหนึ่ง หากเกิดการหย่าร้างกัน บ้านหลังนี้จะถือเป็นสินส่วนตัวของนายบี เพราะนายบีได้มีบ้านหลังนี้อยู่ก่อนสมรสอยู่แล้ว 2. ทรัพย์ที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้มาระหว่างการสมรส โดยการรับมรดกหรือการให้โดยเสน่หา ยกตัวอย่างเช่น นาง A ได้แต่งงานกับนาย B จากนั้นไม่นานแม่ของนาง A ได้เสียชีวิตลง มรดกทั้งหมดแม่ของนาง A ได้ทำพินัยกรรมเซ็นยกให้นาง A ทั้งหมด ดังนั้นนาย B จึงไม่มีสิทธิ์ถือครองในทรัพย์สินมรดกนั้น 3. ทรัพย์สินที่เป็นเครื่องใช้สอยส่วนตัว เครื่องแต่งกาย หรือเครื่องมือเครื่องใช้ที่จำเป็นในการประกอบอาชีพ หรือวิชาชีพของคู่สมรสฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ยกตัวอย่างนะคะ นาง A แต่งงานกับนาย B นาย B เป็นชาวนา หลังจากแต่งงานได้ซื้อรถไถนามาคันหนึ่ง รถไถนาคันนี้จะถือเป็นสินส่วนตัว แม้จะได้หลังจากแต่งงานแล้ว แต่รถไถนาคันนี้เป็นเครื่องมือประกอบอาชีพของนายบีจึงถือเป็นสินส่วนตัวนั่นเอง 4. ทรัพย์สินที่เป็นของมั่น ไม่ว่าจะเกิดการเลิกราแต่ของมั่นที่ฝ่ายชายได้ยกให้ฝ่ายหญิงไปแล้วเนี่ยจะถือเป็นสินส่วนตัว ซึ่งภรรยามีสิทธิ์ถือครองแต่เพียงผู้เดียว ทั้งนี้สินส่วนตัวของคู่สมรสฝ่ายใด ฝ่ายนั้นย่อมเป็นผู้มีอำนาจจัดการ จากนั้นเราจะเข้าสู่หลักการพิจารณาของสินสมรสกันเลยนะคะ สินสมรสคืออะไร สินสมรสหนึ่งเลยเนี่ยคือทรัพย์สินที่คู่สมรสได้มาระหว่างการสมรส 2. ทรัพย์สินที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้มาระหว่างการสมรส โดยพินัยกรรมหรือโดยการให้เป็นหนังสือ เมื่อพินัยกรรมหรือหนังสือยกให้ระบุว่าเป็นสินสมรส ตัวอย่างเช่น ในกรณีของนาง A ที่แต่งงานกับนาย B จากนั้นไม่นานแม่ของนาง A ได้เสียชีวิตลง มรดกทั้งหมดแม่ของนาง A ได้ทำพินัยกรรมยกให้นาง A แต่เพียงผู้เดียว ในกรณีตรงนี้หากเราเปลี่ยนเป็นแม่ของนาง A ได้เซ็นยกมรดกทั้งหมดให้เป็นสินสมรสแก่นาง A และนาย B ในกรณีตรงนี้นาย B จะมีสิทธิ์เข้ามายุ่งเกี่ยวกับมรดกตรงส่วนนี้ เพราะถือเป็นสินสมรสนั่นเอง 3. ทรัพย์ที่เป็นดอกผลของสินส่วนตัว ยกตัวอย่างเช่น นาย B มีสวนผลไม้เป็นของตัวเอง หากได้ทำการสมรสกับนาง A แล้ว เมื่อทำการค้าขายได้ผลผลิตได้กำไรออกมา จะต้องแบ่งเงินตรงส่วนนี้ให้กับนาง A ด้วย เพราะถือเป็นสินสมรสนั่นเอง 4. ทรัพย์สินระหว่างสามีภรรยา นอกจากที่ได้แยกไว้เป็นสินส่วนตัวแล้ว ย่อมเป็นสินสมรสทั้งหมด ในส่วนของสินสมรสนั้น สามีภรรยาเป็นผู้จัดการสินสมรสร่วมกัน โดยการจัดการจะต้องได้รับความยินยอมร่วมกัน เว้นแต่จะตกลงไว้เป็นอย่างอื่น โดยสัญญาก่อนสมรส หรือศาลสั่งให้สามีหรือภรรยาเป็นผู้จัดการแต่ฝ่ายเดียว เอาละค่ะ เราก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของสินส่วนตัวและสินสมรสกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หัวข้อต่อมาที่เราจะทำการเรียนเนี่ยก็คือการสิ้นสุดการสมรส เหตุผลที่เราต้องเรียนในหัวข้อนี้นะคะ ก็เป็นเพราะว่า เมื่อมีการสิ้นสุดการสมรส จึงจะมีการแบ่งแยกสินส่วนตัวและสินสมรสกัน ในทางกฎหมายการสมรสจะสิ้นสุดด้วยปัจจัยสำคัญดังนี้ 1. ศาลพิพากษาว่าการสมรสเป็นโมฆะหรือโมฆียะ หรือให้เพิกถอนการสมรส เพราะทำการสมรสโดยผิดเงื่อนไข ในส่วนของประโยคที่บอกว่าศาลพิพากษาให้เพิกถอนการสมรสเนี่ยมีความหมายว่า การสมรสตกเป็นโมฆียะ เช่น คู่สมรสอายุไม่ครบ 17 ปีบริบูรณ์ ผู้เยาว์ทำการสมรสโดยไม่ได้รับความยินยอมจากบิดามารดา หรือสำคัญผิดในตัวคู่สมรส ถูกกลฉ้อฉลหรือว่าถูกข่มขู่ การสมรสนั้นตกเป็นโมฆียะ และเมื่อศาลพิพากษาให้เพิกถอน การสมรสนั้นก็จะสิ้นสุดลง 2. คู่สมรสฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเสียชีวิต 3. การหย่า ได้แก่การหย่าโดยความยินยอมของทั้งสองฝ่าย ซึ่งต้องทำเป็นหนังสือและมีพยานลงลายมือชื่อรับรองอย่างน้อย2คน โดยต้องมีการจดทะเบียนการหย่าและการหย่าโดยคำพิพากษาของศาล ได้แก่ คู่สมรสไม่อาจตกลงหย่ากันโดยความยินยอมได้ ฝ่ายที่ต้องการหย่าจึงฟ้องต่อศาลให้ศาลพิพากษาให้หย่า โดยต้องอ้างเหตุผลในการหย่า ซึ่งกฎหมายกำหนดไว้หลายประการด้วยเช่นกัน เช่น สามีและภรรยาสมัครใจแยกกันอยู่ เพราะเหตุที่ไม่อาจอยู่ร่วมกันฉันสามีภรรยาได้ โดยปกติสุขตลอดมาเกิน 3 ปี ซึ่งแยกกันอยู่ตามคำสั่งศาลเป็นเวลาเกิน 3 ปี เป็นต้น จากนั้นเราจะมาสรุปโดยรวมกันนะคะ สินส่วนตัวคือทรัพย์สินที่สามีหรือภรรยามีอยู่ก่อนสมรส เป็นเครื่องใช้สอยส่วนตัว หรือเป็นทรัพย์สินที่ได้มาระหว่างสมรส โดยการให้โดยเสน่หาหรือรับมรดก สำหรับภรรยาของมั่นจะถือเป็นสินส่วนตัวของภรรยา ทางนี้สินส่วนตัวของคู่สมรสฝ่ายใด ฝ่ายนั้นย่อมเป็นผู้มีอำนาจจัดการ สินสมรสคือทรัพย์สินที่คู่สมรสได้มาระหว่างสมรส หรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้มาโดยการยกให้หรือโดยพินัยกรรม ซึ่งระบุให้เป็นสินสมรส รวมทั้งดอกผลที่เกิดจากสินส่วนตัวด้วย สามีภรรยาเป็นผู้จัดการสินสมรสร่วมกัน โดยการจัดการจะต้องได้รับความยินยอมร่วมกัน เว้นแต่จะตกลงไว้เป็นอย่างอื่น โดยสัญญาก่อนสมรส หรือศาลสั่งให้สามีหรือภรรยาเป็นผู้จัดการแต่ฝ่ายเดียว ซึ่งเมื่อการสมรสสิ้นสุดลง ไม่ว่าจะเป็นการหย่าร้าง การเสียชีวิตลงของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง การที่ศาลพิพากษาให้เพิกถอน จะต้องมีการแบ่งสินสมรสระหว่างชายกับหญิง โดยนำสินสมรสมาแบ่งเท่าๆกัน แต่ถ้าฝ่ายใดจำหน่ายสินสมรสไปโดยไม่ได้รับความยินยอมจากอีกฝ่ายหนึ่ง จะต้องนำสินส่วนตัวของตนเองมาชดใช้สินสมรสที่ตนจำหน่ายไปด้วย เอาละค่ะ เราก็ได้เรียนรู้กันในเรื่องของสินส่วนตัวและสินสมรสกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาเราจะทำการทดสอบโดย ให้เพื่อนๆลองตอบคำถาม 3 ข้อนี้ดู เพื่อทดสอบความเข้าใจของเพื่อนๆกันนะคะ คำถามข้อที่ 1 นายดำและนางแดงได้จดทะเบียนสมรสกันมา 3 ปี ในระหว่างนั้นนายดำได้ทำอาชีพเป็นชาวประมง เก็บเงินซื้อเรือประมงไว้ใช้ทำมาหากิน อยากถามว่าในวันที่ทั้งคู่ผิดใจกัน จึงตัดสินใจที่จะเลิกราและทำการหย่า เรือประมงลำนี้จะถือเป็นสินสมรสหรือสินส่วนตัวและมันจะไปอยู่ที่ใคร กอไก่สินส่วนตัวอยู่ที่นายดำ ขอไข่สินส่วนตัวอยู่ที่นางแดง คอควายสินสมรสอยู่ที่นายดำ งองูสินสมรสอยู่ที่นางแดง เราจะให้เวลาคิดประมาณ 10 วินาทีนะคะ หมดเวลาเพื่อนๆตอบกันได้หรือเปล่าคะ เรามาดูเฉลยกันดีกว่าค่ะ เฉลยก็คือกอไก่ สินส่วนตัวอยู่ที่นายดำ เหตุผลที่ตอบกอไก่นะคะ เป็นเพราะว่าเรือประมงลำนี้เนี่ยถือเป็นเครื่องมือประกอบอาชีพของนายดำ แม้จะได้มาหลังจากแต่งงาน แต่จะถือเป็นสินส่วนตัวและอยู่ที่นายดำค่ะ คำถามต่อมานะคะ คำถามข้อที่ 2นายสอนเป็นนักธุรกิจ มีมรดกร่วมแล้ว 50 ล้านบาท อยู่กินกันฉันสามีภรรยากับนางสีมา 5 ปี แต่ไม่ได้จดทะเบียนสมรส วันหนึ่ง นายสอนเกิดหัวใจวายเสียชีวิตลง อยากถามว่านางสีจะได้รับมรดกของนายสอนหรือไม่ อย่างไร กอไก่ ได้ เพราะนางสีอยู่กับนายสอน ขอไข่ ได้ เพราะนางสีอยู่กับนายสอนเกิน 3 ปีคอควาย ไม่ได้ เพราะนางสีไม่ได้จดทะเบียนสมรสถูกต้องตามกฎหมายกับนายสอน งองู ไม่ได้ เพราะนางสีอยู่กับนายสอนไม่นานพอ เอาละค่ะ เราไปดูเฉลยกันนะคะ เฉลยที่ถูกต้องก็คือ คอควายไม่ได้ เพราะนางสีไม่ได้จดทะเบียนสมรสอย่างถูกต้องตามกฎหมายกับนายสอนนะคะ จึงไม่มีสิทธิ์ถือครองในมรดกของนายสอนนั่นเอง เราไปดูคำถามข้อสุดท้ายกันเลยดีกว่านะคะ คำถามข้อที่ 3 ความว่านางมุกได้ทำการจดทะเบียนสมรสกับนายมิตร หลังจากนั้น 2 ปีแม่ของนางมุกได้เสียชีวิตลง พร้อมกับเซ็นพินัยกรรมยกที่ดินทั้งหมด 400 ไร่ไว้ให้แก่นางมุก นางมุกจึงได้ตัดสินใจลาออกจากงานมาทำสวนผักออร์แกนิกส่งออกทั่วทั้งประเทศ มีรายได้เดือนละหลายแสน อยากทราบว่าหากวันที่ทั้งคู่ทำการหย่าร้าง นายมิตรจะได้สินสมรสจากที่ดินและรายได้ตรงนี้ของนางมุกหรือไม่อย่างไรกอไก่ที่ดินได้ เพราะถือเป็นสินสมรส รายได้ได้ เพราะถือเป็นสินสมรส ขอไข่ที่ดินได้ เพราะถือเป็นสินสมรส รายได้ไม่ได้ เพราะถือเป็นสินส่วนตัว คอควายที่ดินไม่ได้ เพราะถือเป็นสินส่วนตัว รายได้ได้ เพราะถือเป็นสินสมรส งองูที่ดินไม่ได้ เพราะถือเป็นสินส่วนตัว รายได้ไม่ได้ เพราะถือเป็นสินสมรส เอาละค่ะ เราไปดูเฉลยกันดีกว่านะคะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ คอควายที่ดินไม่ได้เพราะถือเป็นสินส่วนตัว รายได้ได้เพราะถือเป็นสินสมรส เหตุผลที่ที่ดินตรงนี้นายมิตรจะไม่ได้ เป็นเพราะว่าแม่ของนางมุกได้เซ็นพินัยกรรมยกให้นางมุกแก่เพียงผู้เดียว แม้จะได้มาหลังจากแต่งงานแล้วก็ตาม รายได้ได้เพราะถือเป็นสินสมรส เหตุผลก็คือ รายได้ตรงนี้เกิดจากการที่นางมุกทำการค้าขายและเกิดเป็นผลผลิตออกมา กำไรที่ได้จึงต้องแบ่งให้แก่นายมิตรด้วย เพราะถือเป็นทรัพย์สินที่เป็นดอกผลของสินส่วนตัวนั่นเอง เอาละค่ะ ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับช่วงเวลาแห่งการเรียนรู้ในวันนี้ เราหวังว่าเพื่อนๆจะสามารถนำความรู้ที่เราสอนไปใช้ต่อยอดหรือว่าไปเป็นข้อมูลในการเรียนต่อไปได้นะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราจะต้องขอขอบคุณแหล่งอ้างอิงจากหนังสือหน้าที่พลเมือง วัฒนธรรม และการดำเนินชีวิตในสังคมม.4 ถึงม.6 ด้วยนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย